และฟลายและเดดอ
Think fast, Chucklenuts!
โอเค medic ได้เวลาเข้าเซิร์ฟเอเชียไปปั่นป่วนครับพี่น้อง รอไป โอเค ได้เวลาปลอมตัวเป็น ไอ้ขาใหญ่ God damn it อืม เอาละ ไหนดูที่มีอะไรให้ทำบ้าง What the fuck อืม ดูอีมา ทูเบอร์วิ่งมา เบอร์ดู วิ่งมา นี่ปลอมตัวแนบเนียน ปลอมตัวแนบเนียน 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 ไซมอน ผมปลอมตัวแนบเนียน มันไม่รู้ด้วยความเนียนจริงๆ เลย สฟรีไหม ฮัลโหลกาย โง่มันโง่ใช่ไหม ฮัลโหลกาย มอด สนใจกูด้วย เอ้าไอ้เหี้ยซาสองยัง เน็ตเขาน่าจะปิงน่าดู โอ้ นั่นไงกูว่าแล้วพบไอ้โม่ นอนตายไปเลย เอาล่ะเนื่องจากสเกลวิ่งเร็วสุดเพราะฉะนั้น ได้เวลาไปฆ่าตัวตายเดี๋ยวอะไร เอ้า ไอ้เหี้ย โดนปืนลูกซอง ลูกโม่ดิเออเออทำไมแหลกนี้วะ โอ้ยพี่เขาลงเกมอะไรตอนนี้โอ้ย คนกำลังอาชีพ คุณโอ้ย แหลกแหลกแหลก แหลกโซ่ลอยแหลกเดอะดอ อีซี่ โอเคตายซะ จะได้เปลี่ยนตัวละครสเกล โซเจอร์แม่งอะ เออโอเค let's go เออ Oh my god Soldier man soldier Soldier run run go run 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 โอ้ยไปไป โอ้ยมันมาแล้ว คุมกันคุมกันคุมกัน let's go what the fuck ดูโอ้โหโนบูวิ่งมา โอ้ยไป โอ้ย ไอ้ไอ้โอ้ เจอสามเจอสามครับโอ้ลูกซองเต็มเลย เออตาย คิวไหม Medics เอาเราดูซิเราฮิวใครได้บ้าง Medic มาเร็วเร็วซะด้วยมั้ง spy ต้องการความช่วยเหลือ จัดไปครับพี่น้อง มึงมาฮิวอะไรกันสองคน กูได้ก่อน เข้าใจ ไอ้เหี้ยแม่ง medic สองคนลุมคนเดียว เยี่ยมมาเลย โอ้ย medic sniper รีบเล็งดิ เริ่มหมดความอดทนแล้ว เปิดมา มึงยิงดิมึงยิงดินี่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 โอ้ยแลกเดดอ โอ้ยเลือดลด โอ้ย บอกม่วงมันอยู่ไหนวะ โอ้นั่นไงกูว่าแล้วมันมีไอ้ม่วง ได้เจอไอ้ม่วงซ้อนม่วง เจอกู อ้าว เดี๋ยวเวลาเฟิร์นตัว ไหนครับใกล้หมดละ รีบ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  รีบโมเมนต์ไม่ทันโอเค โอ้ย ไม่ไม่ทันขึ้นสูงเลย โอ้ย มันหนีด้วยไปเลยไอ้ควายเอ้ย